อ่าขออนุญาตก่อนอื่นเลยจริงๆแล้วอาเนี่ยมีชื่อจริงว่ายังไงครับคุณอามนแคน
จริงๆชื่อผมนี่ดั้งเดิมคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้นะ
ครับ
ชื่อเพชรพร
เพชรพรเหรอครับ
ใช่ชื่อเล่นชื่อเพชร และมีชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อเล่นตั้งแต่ เด็กๆแบบเบาะที่คุณพ่อคุณแม่เขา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  เขาแข่งกันประกวดกัน
ครับ
นะครับมีชื่อโจ
ชื่อโจด้วย
ชื่อโจ
เอ้ยเกือบได้เป็นบอสโจแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> นะครับแล้วก็ ทางฝั่ง ญาติทางคุณพ่อเนี่ย
ครับ
บ้านคุณย่าก็คือคุณแม่ของคุณพ่อนะครับคุณปู่คุณย่าเนี่ย
ครับ
เขาจะเรียกชื่อโจ
อืมคือณปัจจุบันก็ยังมีบางส่วนเรียกชื่อโจอยู่เหรอครับอ๋อ
นะครับแต่บ้าน ใช่ กลุ่มญาติทางนู้นเรียกโจ
ครับ
นะครับญาติ ญาติทางคุณแม่กับคุณบ้านคุณยายนี่
ครับ
ชื่อชื่อเพชร
อืมก็เท่ากับว่าจะมีคนรู้จักในนามทั้งในนามของพี่โจและกับพี่เพชร
เพราะชื่อจริงชื่อเพชรพร
ชื่อจริงๆชื่อเพชรพร
ครับมีมาอยู่
อืม
อยู่ช่วงที่เป็นวัยรุ่น
อืม
นะครับก็
ครับ
เราก็ ไม่รู้คิดอะไรนะตอนนั้นนะ
อืม
ก็ไปอ่านหนังสือโน่นอ่านซื้อนี่โดยความ ความเชื่อในบางส่วน
ครับ
นะครับอยากจะให้ อยากจะให้ชื่อเพราะขึ้น
อ่า
ก็ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ขอเปลี่ยนชื่อนะ
<laughs> เอาเหรอครับ
เป็นกิตติคุณบุญคำจุน
อืมก็คือจากชื่อเดิมก็คือเพชรพรเปลี่ยนเป็นกิตติคุณบุญคำจุนโดยโดย
ใช่ ใช่
ด้วยเรื่องใดๆก็ว่านะเพื่อความ
ครับ อยากหล่อขึ้น
สละสลวยโอ้ย
เพื่อ เพื่อ ชื่อหล่อขึ้นเพื่อตัวเองหล่อขึ้นบ้าง
ครับ <laughs> ทีนี้ทางคุณอ่าทางคุณอามนแคนเนี่ยโดยโดยพื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นคนที่จังหวัดไหนนะครับ
บ้านเกิดเลย
ครับ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
อืม
บ้านม่วงกาสังเลย
บ่าวยโสธร
ใช่ครับ
บ้านเดียวกันกับพี่ไผ่หรือเปล่านะครับใช่ไหมฮะ
คนละอำเภอ
คนละอำเภอ
แต่ไม่ไกลกันอำเภอ กุดชุมของบ้านของไผ่กับบ้านพี่ติดกัน
ครับ อืมแล้วทีนี้วิถีชีวิตในวัยเด็กเนี่ยตอนที่คุณอมนแคนยังเด็กๆอยู่เนี่ย สภาพอ่าอำเภอโลงนักทาในในยุคนั้นน่ะมันเป็นยังไงบ้าง
เป็น ถ้าพูดถึงในวันนี้นะ
ครับ
เป็นอะไรที่ ต้องบอกคิดถึงมาก
อืม
แต่ว่าในวันนั้นที่เราอยู่ในในพื้นในพื้นเพที่เราเกิดเราอยู่
ครับ
เราโตมาเราไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นสวยงามมากในวันนั้นน่ะ
อืม ครับ
เพราะเราเกิดในตรงนั้นเกิดใน ท้องไร่ท้องนาเกิดในวิถีที่ต้องต่อสู้ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
อืม
นะครับชีวิตสู้แดดสู้ฝน
ครับ
นั่นคือวิถีของชาวไร่ชาวนานะแต่ว่าช่วงที่เราเป็นเด็กที่เราอยู่ตรงนั้นนะ เด็กนะ
ครับ
พอเจอความลำบากเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย ฝันว่าอยากจะอยู่ห้องแอร์บ้างนะอยากจะอยู่ในกรุงเทพอยู่ในตึกสวยๆบ้างอะไรประมาณนี้อยากจะเห็นโลกที่มีรถราความเจริญ
อืม
ในในในมุมมองของเด็กในวันนั้น
ครับ ซึ่งอำเภอเลิงนกทาเนี่ยในยุคนู้นนี่ในยุคอายังเป็นเด็กเนี่ยมันมีไฟฟ้ามีทีวีตู้เย็นแอร์อย่างงี้มีมั่งมีฮะ
เริ่มแรกไม่มีเลย
ครับ
เริ่มแรกก็ใต้ตะเกียง
อา
จุดตะเกียง
ครับ
จุดตะเกียงอ่านหนังสือสมัยสมัยผมเป็นเด็ก
ครับ
ยังเรียนประถมมันก็ใช้ตะเกียง
ในการอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ
อ่านหนังสือก็ สามสี่คนพี่น้องก็
อืม
หันกันคนละมุมเอาหัว ภาษาอีสานแบบหัวจุ่มใส่ตะเกียง
ครับ
ตื่นเช้ามาดังเป็นซ้ออยู่
อ๋อ
<laughs> ควันตะเกียง
เขม่าวควัน
ใช่ใช่ครับสนุกสนานก็เป็นวิถีที่ที่อยู่กับธรรมชาติ
<laughs> อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา
ครับ
โดยกำเนิดนะครับ
อืม
ก็พาลูกหลานลูกเต้าทำนาทำไร่
ครับ
ทำทุกอย่าง
แล้วกิจกรรมของเด็กชายเพชรพรในในยุคนั้นนะมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง
โอ้ โหดมาก ต้องบอกว่าโหด
โหยังไง
โหดร้ายมาก
<laughs> เป็นยังไงครับ
ผมเป็นคนที่ ผู้ชายนะ
ครับ
ผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านก็คือพี่สาวสองน้องสาวหนึ่งคน
อืม
ผมดื้อมาก
อุ้ยดื้อเลเวลไหนเนี่ยครับ <chuckles>
สุดๆเลย ฮะ ดื้อคือ ก็ ภาษาเด็กนะวัยรุ่นคือ
เออ
ความอยาก ทำโน่นอยากไปนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่คนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ
ครับ อืม
คือถ้าจะไปก็ต้องไปโอ้อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวทุ่งนาเที่ยวป่าตรงนี้
อ่า
ใครห้ามก็ไม่ได้แต่ต้องหาวิธีไปให้ได้ไง
อ่ะแล้วทีนี้เคยมีเหตุการณ์ไหนบ้างตอนเด็กๆที่แบบด้วยความที่เราแบบเป็นคนอุ้ยจะทำอะไรฉันก็ต้องทำเนี่ยเคยมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เป็นบทเรียนในชีวิตของเราบ้างไหมครับอา
เอ่อหลายครั้งนะ
อืม
ที่ที่อยากจะทำ
ครับ
มีหลายครั้งเลยครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยที่โทษที
โอ้โห
เอาเริ่มแรกเลยนะ
ครับ
อยากจะไปเที่ยวตลาดนัด
ครับ
ก็เคยไปนะแต่คุณพ่อคุณแม่พาไป
อืม
คุณพ่อมีมอเตอร์ไซค์ก็สอนนั่งกลาง
เอาถ้ายังนั่งกลางนี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับประมาณ
ไป ยังเด็กอยู่เลยยังยังปสามปสี่อยู่เลย
อืม
ทีนี้ผมก็มีจักรยานส่วนตัวอยู่คันหนึ่ง
ครับ
จักรยานซิ่งซิ่งนะเพราะเป็นช่างจักรยานเนี่ยทำเอง
<chuckles> เอาละ <laughs>
ก็เอาเหล็กมาต่อทำเป็น chopper เหมือนมอเตอร์ไซค์ chopper นะ
หมายถึงว่ามัน modify จักรยานให้มัน่แฮนด์มันยาวขึ้นมา
ใช ใช่ให้โช้คหน้ามันยาวตะเกียบมันยาวๆไป
<laughs>
แอบ หลบไปเที่ยวตลาดนัด
ครับ
คือเงินก็ ปะยางจักรยานเนี่ยเก็บเงินเก็บสตางค์
เอาหมายถึงว่าเป็นช่างจักรยานเนี่ยไม่ใช่ช่างเปรียบเทียบแต่เป็นช่างจริงๆเลย
จริงๆซ่อมได้
โอ้ย
ปสามปสี่
อัน
อยู่ป เกือบเกือบปสี่
ครับ
สมัยนั้นแต่ว่าคนบ้านนอกนะ
ครับ
เราไม่เคยออกไปไหนไม่เจอถนนลาดยางถนนคอนกรีตอะไรมีรถ
อืม
รถยนต์รถใหญ่เยอะๆเนี่ย
ครับ
เอ่อผมจำได้ผมผมผมก็แอบหนีคุณคุณแม่คุณพ่อไปไปเที่ยวตลาดนัดปั่นจักรยานไป
ครับ อืม
แล้วเงินเก็บที่ตัวเองเก็บได้ จำได้ว่าเก็บได้เกือบร้อยบาท นะฮะใส่กระเป๋าเสื้อไปมีทั้งเหรียญมีทั้งแบงค์สิบอะไรเนี่ย
โอ้ ครับ ครับ
เอาไปซื้อ อ่าซื้อละมุด
เอาไปซื้อละมุด
ใช่อยากกินละมุดมาก
โอ้ยในยุคนั้นมันหากินยากมากเลยครับเนี่ย
อยู่ที่บ้านเราไม่มีไง
เอาละ
ไม่มีต้นมันมีแต่ อ่าอะไรอ่ะตามธรรมชาติก็
ครับ
มีต้นบักท่านแน่ต้นตะขบแน่
เออ ละมุดนี่คือ
โอ้ของต่างประเทศเลยในความรู้สึกไง
เอาเหรอครับ <laughs> ก็เลยไปซื้อละมุด
โอ้กลับมานี่
อืม
คุณแม่ตีใหญ่เลย
เพราะว่าตอนที่อาไปนี่อาไปไม่ได้บอกเหรอฮะ
ตี ไม่ได้บอกเขาก็หากันวุ่นเลย
โอ้
ยังจำได้
ในระหว่างที่อาเนี่ยกำลังมีความสุขกับละมุดเนี่ยคนที่บ้านเป็นยังไงมั่งตอนนั้น
กินมา เขาวุ่นหากัน เขาก็ถามข่าววุ่นตามหากันแล้ว
<laughs> แล้วตอนนั้นก่อนที่อาจะไปอาไม่ได้คิดเลยครับว่าจะบอกคุณแม่สักหน่อยนึงบอกคุณพ่อสักหน่อยนึง
เขาบอกเขาก็บอกก็ไม่ได้ไปสิ
เอาเหรอ
<laughs> บอกก็ไม่ได้ไปสิ
<laughs> เราก็เลย
ปั่นจักรยานไปหลายๆกิโลนะเกือบ
อืม
เกือบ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 สิบกิโล
เอ้าแสดงว่าตลาดนี้ไม่ใช่ตลาดที่มา
ในในตัวอำเภอตลาดนัดมันมีตัวอำเภอ
อ๋อ อาอยู่แยกออกไป
อยู่ในตัวอำเภอ บ้านผมจะอยู่บ้านนอกไปอีก
อ๋อ
หลายกิโลเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างครับบทเรียนที่ได้ในวันนั้นเนี่ย
โอ้โดนไม่เลียวนะ <laughs> โดนหนักเลย
<laughs> มันก็ควรโดนนะครับผมว่าเนี่ยเนาะแล้วทีนี้นะครับเส้นทางของอาเนี่ยก็คือก็ใช้วิถีชีวิตอยู่กับครอบครัวนะฮะ
ใช่
อาเนี่ยมีหน้าที่อะไรในบ้านบ้างตอนเด็กๆเนี่ย
เด็กๆโดยผู้ชายนะผมก็ทำทำงานแทน คุณพ่อเกือบทุกอย่างที่งานในบ้านงานในไร่ไถนา
อืม
เลี้ยงควาย
ตั้งแต่เด็ก
งานหลักเลย
อืม
ไถนา อะไรต่างๆที่งานผู้ชายนะ
ครับ
จอบเสียมอะไรต่างปั้นคันนา
อืม
อะไรต่างๆที่คุณพ่อสอน
ครับ
ก็พยายาม
ถ้าเกิดเปรียบเทียบวิถีชีวิตของอาเนี่ยในช่วงที่เป็นเด็กเทียบกับเพื่อนๆเนี่ย เป็นไงอาลำบากกว่าเพื่อนไหมหรือว่าสบายกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้เปรียบเทียบกัน
ก็ก็ไม่ไม่ได้สบายกว่าคนอื่นนะ
อืม
ครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวที่ที่อบอุ่น
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาแล้วก็มีคุณพ่อมีอาชีพเสริมที่เป็นศิลปินพื้นบ้าน
อืม
แล้วก็มีอาชีพที่ เป็น ช่างอเนกประสงค์
อ๋อ
ท่านทำ ทำระบบไฟฟ้าได้ทำเครื่องยนต์ได้ต่างๆก็พอมีรายได้เกิดขึ้นในครอบครัว
อืม
และส่วนหนึ่งก็สอนผมด้วย
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับครอบครัวอื่นที่เขาทำไร่ทำนาอย่างเดียวที่เขาไม่มีรายได้เสริม ก็คิดว่าลำบากกว่าเราอีกลำบากกว่าผมอีก
อืม
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.